ท่านอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกระผมนายละพิพัฒน์ธรรมคร้อยนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงระดับชั้นปวส 1/2
กับผมนายณัฐวุฒิ แกนตระกูล นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่1/2
วันนี้พวกเราสองคนจะมาพูดสาธิตทางวิชาชีพเรื่องซูเฟ่ออมเล็ต
คุณยิมครับทำไมถึงเราเลือกทำเมนูนี้ครับ
อย่างแรกเลยเมนูที่ผมแล้วก็คุณก้องนำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆและท่านอาจารย์ได้รับรู้ก็คือมันทำง่ายวัตถุดิบมีไม่มากเวลาด้วยครับ
อุปกรณ์วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยขอแนะนำอุปกรณ์ในการประกอบอาหารก่อนครับ1ครับเตาแก๊สทำให้อาหารสุกครับผม2ครับกระทะใช้ในการประกอบอาหาร3ครับไม้พายใช้ในการคนอาหารครับผม4ครับช้อนใช้ในการตีไข่ครับ5ครับฝาตึงใช้ในการปิดกระทะเพื่อไม่ให้ความร้อนกระจายสู่ภายนอกครับและ6จานใช้ในการใส่อาหารแล้ววัตถุดิบที่เราจะใช้ในการประกอบอาหารมีอะไรครับ
วัตถุดิบของเราที่ใช้นะครับ จะมีอยู่ 4 อย่างครับอันดับแรกนะครับ น้ำมันครับ ส่วนประกอบของน้ำมันนะครับ มีไตรกลีเซอไรด์ครับ แล้วก็กรดไขมันอิ่มตัวครับ ประโยชน์ของไขมันอิ่มตัวนะครับ 1 ครับ ให้พลังงานสูงครับสนับสนุนส่วนสร้างเซลล์และเยื่อหุ้มเซลล์ครับ ข้อเสียของกรดไขมันอิ่มตัวนะครับ 1 ครับ เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดครับ 2 ครับ เพิ่มความเสี่ยงในโรคไขมันในเลือดสูงครับ ลำดับที่2นะครับ เราใช้เป็นน้ำตาลครับ น้ำตาลครับ ส่วนประกอบของน้ำตาลนะครับ มีกลูโคส ฟรุกโตส และก็แลคโตสครับ ประโยชน์ของน้ำตาลนะครับ 1 ครับ ให้พลังงานครับ 2 กระตุ้นสมองและความสดชื่นในร่างกายชั่วคราวครับ ส่วนข้อเสียของน้ำตาลนะครับ ถ้าเราทานมากๆเนี่ยครับ น้ำหนักจะเพิ่มครับ และทำให้ฟันเราผุครับ 3 ไข่ขาวครับ ไข่ขาวครับ มีโปรตีนสูงครับ ไม่มีไขมันครับ ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอครับ 4 ครับ ไข่แดงครับ ไข่แดงครับ มีโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุสูงครับ ส่วนประโยชน์ของไข่ขาวและไข่แดงนะครับ ประโยชน์ของไข่ขาวไข่แดง มีโปรตีนสูง บำรุงสมอง ช่วยบำรุงสายตาครับ และเสริมภูมิคุ้มกันครับ สุดท้ายครับ ชีสครับ ชีสนะครับ ส่วนประกอบของชีสจะมีโปรตีนครับ ไขมัน แคลเซียม ฟอสฟอรัสครับ และชีสนี่ครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่แพ้นมวัวครับ คุณยิมครับ ส่วนขั้นตอนการทำนี้เริ่มยังไงครับ
ขั้นตอนการทำอย่างแรกเลยคือนำน้ำตาลใส่ในไข่ขาวก่อนเพื่อที่จะได้ผสมกันและตีให้มันฟูก่อน
เราจะใช้น้ำตาลและไข่ขาวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่ไปก่อนน้ำตาลใส่เพียงแค่1ช้อนโต๊ะหรือครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับแล้วก็ตีตีจนกว่าจะฟูเป็นเนื้อครีมครับผม
ใช้เวลานานไหมครับ ขั้นตอนการทำนี้
ขึ้นอยู่กับเทคนิคในการตอกครับ ครับหลังจากที่ผมนั้นก็ได้ตีไข่ขาวไปที่เรียบร้อยครับตอนนี้เนื้อเป็นครีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับเป็นครีมไปแบบนี้เลย พอได้แบบนี้เนี่ยต่อไปครับก็ ทำการตีไข่แดงครับให้เป็นเนื้อเดียวกันครับหลังจากที่แบบเป็นฟองอยู่ครับตี ใช้เวลา ไม่นานเท่าตีไข่ขาวให้เป็นฟอง ครับหลังจากที่ตีไข่แดงเป็นเนื้อแบบนี้นะครับก็ทำการเทมาเลยฮะ เทมาเลย หลังจากที่ตีไข่แดงไข่ขาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปครับใช้เตาแก๊สครับผมครับหลังจากที่จุดเตาแก๊สติดแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ2นาทีนะครับผมใช้ไฟระดับอ่อนการเอากระทะตั้งนะฮะต่อไปครับก็จะใช้น้ำมันที่เตรียมเอาไว้นะครับใส่ไปเราจะใส่เอาไว้ไปไม่เยอะมากนะการเกลี่ยให้เกลี่ยเคลือบกระทะไว้เพื่อไม่ให้ไข่ติดกับกระทะก็ต่อไปครับก็ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนครับเผื่อว่าเราจะอบทำการใช้ฝาหม้อนะครับอบไปนะ เอาไข่ที่เตรียมมาเมื่อกี้นะครับใส่ไปเลย หลังจากใส่กระทะจะเป็นแบบนี้นะหลังจากนั้นครับก็ทำการปิดฝาเอาไว้ครับทิ้งเอาไว้สักแป๊บนึงครับลำดับต่อไปครับหลังจากที่เราใส่ไข่แล้วก็อบสักพักเนี่ยเราก็จะทำการใส่ชีสที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อกี้โปะไปแล้วใส่ตรงกลางเนี้ยปิดฝาครับ หลังจากที่เมื่อกี้อบไปแล้วเราทำการพับครึ่งนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้สักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ทำการกลับอีกด้านหนึ่งหลังจากที่ผมนั้นกลับมาอีกรอบนะครับก็กลับมาอีกทางหนึ่งครับผมเพื่อให้มันสุกด้านหนึ่ง ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการเตรียมตักขึ้นจาน
สุดท้ายนี้ครับพวกผมขอฝากเมนูซูลเฟล่ออมเล็ตไว้ให้เพื่อนๆได้ไปลองทำกันนะครับ สวัสดีครับ